เติมเหรียญทองเกม Soul Land New World กับร้านจอนชาวไร่ ได้เหรียญทองคุณภาพดี ราคาถูก พร้อมส่วนลดพิเศษจากช่อง Bpeun TH สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผมปืน ที เอช คลิปนี้เกม Soul Land New World ผมจะแนะนำสิ่งที่ผมซื้อต่อวันนะครับ รายวันแล้วก็รายสัปดาห์ ที่ผมใช้นะ ซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้เหมือนกันกับทุกๆคนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากดูเป็นไกด์ว่าเออ วันเนี้ยในในแต่ละวันเนี่ยเออผมซื้ออะไร แล้วก็ในสัปดาห์เนี่ยผมจะกวาดอะไรไปบ้าง เริ่มต้นดูจากที่มอก่อนนะครับมอ ในมอเนี่ย ก็จะมาที่เป็นมอรายวัน มอรายวัน ผมจะซื้อตัวนี้ครับ ตัวนี้ น้ำยาเสริม น้ำยาเสริมพลัง มันจะซื้อได้แค่วันละสอง ซื้อมาไม่ใช้เก็บไว้เป็นขวด เมื่อใดอยากใช้ก็ใช้ได้เลย แล้วก็ที่เหลือจะเป็นพวกนี้ครับ รถทอนันเจียนเนี่ย เกาะมังกรนะครับ พวกนี้ใครยังไม่ใช้ใช้นะ มันทำให้เราเคลียร์เกมนี้ได้ไวมากครับ จะมีสามตัวนี้ ไอ้พวกนี้ซื้อไว้เยอะมันหมดช้า ส่วนใหญ่ก็จะมาเติมตัวนี้นะครับ พวกนี้ไม่มีอะไร พวกเพราะว่าของพวกนี้มันเสีย เสียเพชร แล้วก็มาที่คะแนนอ่ะพอมาที่คะแนนปั๊บ ตราฝึกฝนเนี่ย ตราฝึกฝนตัวนี้เครื่องรางนำโชคซื้อก่อนครับ เราจะซื้อได้สัปดาห์ละสี่ใบ แต่ว่ามีเงื่อนไขอยู่ เราจะพกบนตัวได้แค่สี่ใบด้วย ต้องใช้ให้หมดถึงซื้อได้ครับ ตัวนี้เราซื้อนี้ แล้วก็หินขัดอาวุธลับครับ ซื้อ แล้วก็นี่ครับตัวนี้ซื้อรายสัปดาห์ ซื้อแล้วยังไม่ใช้ พุทธอาสาสะ พุทธอาสาสะตรงนี้ผมไม่ได้ซื้อที่นี่นะ ผมจะไปซื้อที่อื่น ต่อไปจะเป็นทรายครับ ทรายกำหนดเงา ซื้อ เนี่ยตัวเนี้ยซื้อแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นคริสตัลเสริมเวท ถ้าเหลือนะครับ ถ้าเหลือนะ ถ้ามีเสียงแมวแทรกขออภัยด้วยนะครับ บางทีเวลาผมบันทึกเสียงอ่ะมันจะมาคุยด้วย ต่อไปคุณอุปการสำนักครับ คุณอุปการสำนักเนี่ย รายวันพุทธอาสาสะ ผมจะเอาคุณอุปการสำนักมาซื้อแทนครับ ตัวนี้ แล้วผมจะมีเยอะเยอะ ผมจะมีใช้ตลอด ผมจะซื้อทุกวันด้วยด้วยคุณอุปการสำนักครับ แล้วก็หินขาววุธลับครับ ใช้นี้เหมือนกัน เสร็จแล้วคริสตัลนี่ไม่ได้ซื้อนะ อันเนี้ยผมจะซื้อตัวนี้ หยกครับ หยกมรณะ แพ็คผลึกสุ่มหินหายาก เพราะว่าสีส้มกับม่วงมันหายากมาก ตัวนี้ต้องซื้อตรงนี้ครับ แล้วก็รายเดือน ตรงนี้ ถ้าถ้าจำไม่ผิดนี่จะเป็นรายเดือน อันนี้ก็จะซื้อซื้อเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ ทีนี้ถ้ามันเหลือ ถ้ามันเหลือนะ พวกราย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 สัปดาห์เนี่ย บางครั้งแค่บางครั้งครับผมจะกวาดพวกนี้ไปหนึ่ง สอง สาม นะครับถ้าบางครั้งเหลือผมก็เอานี้ด้วย แต่พวกนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ตรงนี้ไม่ fix นะครับแต่โดยปกติแล้วด้านล่างนี่คือซื้อหมดซื้อตลอด ต่อไปดาวหยกครับดาวหยก ดาวหยกอันนี้จะเก็บไว้ซื้อของใหญ่ครับของใหญ่ของใหญ่ในที่นี้ก็จะเป็นตัวนี้ครับ รบนิรันดร์เนี่ยตัวนี้รบนิรันดร์แล้วก็จะมี อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นนี่ตัวนี้ กล่องล้ำค่า status เอ อาร์ พวกนี้ หลังๆต้องใช้นะครับตอนตอนแรกๆอาจจะแบบเออ status เราน้อยมันก็เลยขึ้นไม่เยอะแต่ว่าพอเราเก่งขึ้น status เราเยอะพวกนี้ช่วยได้เยอะมากครับ ที่ที่จะแนะนำก็ถ้าไม่ว่องไวก็จะเป็นตัวนี้นะครับก็เป็นกำลังไปเพิ่มได้เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อีกหน่อยทำทำเป็น ยู อาร์ ก็เพิ่มได้เยอะมากๆเลยครับ ทีนี้เนี่ยตรงนี้มันจะมี กระดูกวิญญาณที่ราคา หนึ่งพันสองร้อย ผมไม่แน่ใจว่าหายไปไหนมันจะเป็นส่วนกะโหลก ถ้ามีอ่ะอันนี้ก็จะเก็บไว้ซื้อตัวนั้นด้วยสำหรับคนที่ยังไม่มีนะครับ แต่สำหรับคนที่มีแล้วอาจจะไว้ซื้อซ้ำในส่วนของการทำดาวก็ได้ ค่าใจดี ค่าใจดีอันนี้บางคนหาได้เพราะว่า ไปช่วยคนนู้นคนนี้หรือมีคนลากไปนู่นไปนี่ครับแต่บางคนหาไม่ได้ก็อีกเรื่องนึงแล้วกันค่าใจดีเนี่ยถ้าใครยังไม่เริ่มยังไม่ทำอะไรสามตัวนี้แลกให้หมดก่อนครับเสร็จแล้วในส่วนของที่ประจำวันประจำสัปดาห์ผมจะเอามาซื้อตรงนี้นี่ พวกนี้ เนี่ยแล้วแต่ว่าอยากได้อันไหน ครบชุดก็สัปดาห์ละ สามพัน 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 ครับบางทีเหมาไปสองอันก็หมดละช่วงหลังๆผมก็ไม่ค่อยได้ช่วยใครเท่าไหร่ คิดตันฝุ่นครับซื้อครับอันนี้ อืมรายสัป สัปดาห์ป่ะ จำไม่ได้ละเมื่อกี้กดไปอันนี้ซื้อให้หมด ที่เหลือผมก็ไม่ได้ใช้อะไรละ คะแนนชดเชยไม่ได้ใช้อะไรครับ ข้อจำกัดตรงนี้ไม่ได้ซื้ออะไรนะครับเติมเงินตรงนี้แต่ว่ามีอันนึงซื้อนี่นะนี่นี่ตรงนี้นี่ ของขวัญของขวัญกาลเวลาสมุดการลึกลับตัวนี้จะซื้อเป็นรายสัปดาห์ครับซื้อแล้วมันจะกดได้มันอยู่ตรงนี้เป็นรายสัปดาห์ตรงนี้นี่ เวลากดแล้วจะได้อะไรได้พวกนี้ ก็คือการ์ดการ์ด ยู อาร์ การ์ด Ultra การ์ด Ultra Rare เนี่ย มันจะมีอยู่สอง สองที่มันจะที่อยู่ของมันจะมีสองแบบแบบแรกก็อยู่ในสมุดนี้แบบที่สองอยู่จะอยู่ในกรงล้อนะครับ ก็เก็บไว้ ใช้ตรงเนี้ยเก็บไว้ตอนที่ยังไม่มีโปรโมชั่นหรือมีโปรโมชั่นก็เอามาใช้สะสมอย่างน้อยๆ ถ้าจะเอาให้ครบเซตของ อย่างใดอย่างหนึ่งก็ควรมีอยู่ในมือสักห้าร้อยครับห้าร้อยเล่ม ต่อมาเป็นของปกตินะครับของร้านค้าปกติเลย ตลาดเทียนโตอ่ะเริ่มต้นมาเลยนะครับ ทรายขาวครับซื้อทุกวันเหยื่อนะครับเหยื่อเหยื่อซื้อทุกสัปดาห์คู่มืออันนี้ก็ซื้อซื้อจนหมดครับอันนี้ถ้าเหลือเหลือเผื่อเหลือเผื่อขาดก็ซื้อไว้ แต่ซื้อแค่ใช้นะครับ จากกระวัดตรงนี้ตกปลาครับอันนี้ซื้อจนหมดครับ ร้านสหายไม่ได้ซื้ออะไรเป็นพิเศษครับโดยส่วนตัวแต่ถ้าเกิดว่าแต้มตัวนี้มีเยอะผมก็จะมาซื้อตัวนี้ส่วนใหญ่ผมจะซื้อตัวนี้นะครับรหัสคริสตสมัครตัวนี้ ไอ้พวกนี้ไม่ไม่ได้ใช้ครับ อันตัวนี้อ่าตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยจะใช้แต้มกล้าหาญ ตอนนี้จะเอาไว้ซื้อแค่ของ อี เอ็กซ์ เท่านั้นครับ พวกกระดูก อี เอ็กซ์ ส่วนสี่ส่วนตรงนี้ แขนซ้ายแขนขวาขาซ้ายขาขวาเก็บเพื่อเอาไปทำดาวครับ กระดูกวิญญาณภายนอก ก็ตอนนี้แต่ก่อนนะ แต่ก่อนก็เก็บไปซื้อตัวนี้ครับ พลังกระดูก แต่ว่า ตอนนี้ อยากจะ ได้อ่าตัวนี้ครับ อยากจะได้ไอ้ แมงแปดหอกแมงมุม ก็เลยมาซื้อถุงสุ่มนี้นะ แล้วก็ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มซื้อมาไม่เคยได้เลยแม้แต่อันเดียวนะครับ ก็ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะซื้อต่อไปเรื่อยๆดีหรือเปล่า อยู่ในช่วงตัดสินใจ ร้านกลไก ก็เป็นการย่อยกลไกแล้วเอามาซื้อครับ ตอนนี้ย่อยครับ ได้แค่ย่อยแต่ยังไม่ได้ซื้อ จิตอาวุธเช่นกันครับ ย่อยแต่ยังไม่ได้ซื้อ อันนี้ไม่มีอะไรครับ และอุปกรณ์โอเค และอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ย พอถ้ามันในช่วงของที่เราได้ต้นสัปดาห์ที่เราได้ตัวนี้มานะครับ สมบัติโตหลัวมาเนี่ย แล้วก็มาดูที่ ตัวนี้ ตอนแรกเนี่ยแลกเพื่อใช้นะครับ หลังๆก็คือแลกให้หมดทุกอย่าง เพื่อให้เก็บเป็นคอลเลกชันแล้วมันจะได้ มันจะมีแต้มโบนัสสะสมอยู่ แต่ถ้าใคร ถ้าใครเห็นหน้านี้ปั๊บแล้วอยากจะรู้ว่าเอ้ยเอาอะไรก่อนดีครับ ผมก็จะแนะนำเป็นชิ้นๆไปเลยนะครับ ถ้าเป็นเสื้อนะครับ เอาตัวนี้ก่อน นะ ตัวนี้ตัวนี้ก่อน ถ้าเป็นหมวกครับสำหรับระยะไกลเอาตัวนี้ครับ แล้วก็ ตัวนี้ ตัวนี้ตอนแรกก็ใช้นะ แต่หลังๆตัวนี้แรงกว่านะหัวไหล่ครับ ใช้ตัวนี้สำหรับผมนะแรงกว่า ที่เหลือ ไม่มีอะไรละ ตัวนี้นี่ที่เหลือก็เป็นบูทครับ บูทตัวนี้ นะ นอกนั้นไม่มีอะไรครับ ส่วนพวกนี้แต้มพวกนี้เนี่ย เนี่ยข้างบนตรงเนี้ย เมื่อเมื่อครบเมื่อหรือมีเยอะ ก็มาแลกแบบตะบี้ตะมันแลกไปเลย แล้วเราดูว่า option ที่ได้มาพวกเซต เซตเซตหกอะเซตหกเซตสี่อะตัวนี้ครับผมหมายถึงนี้นะ เซตหกเซตสี่ตรงเนี้ย ได้อะไรบ้าง ถ้ามันตรงก็เก็บไว้ หรือหรือมีแนวโน้มว่าจะใช้ก็เก็บไว้ แต่ถ้าไม่งั้นผมก็บดย่อยทิ้งหมดเลยบดทิ้งหมดนะ ข้ามแล้วอุปกรณ์ไปร้านแข่งขันต่อ ร้านแข่งขันนะครับ พอได้มาตัวนี้ครับ ซื้อซื้อทันที แล้วก็ซื้อตัวนี้ครับ ซื้อสองนี้ให้หมด แล้วที่เหลือแต้มติดไว้เนี่ย เนี่ย ผลึกแสงห้อย คิดตันฝุ่น ที่ซื้อประจำคือหนึ่ง สองแล้วก็สาม สี่ตรงนี้ ที่เหลือ บางครั้งผมก็เอาไปซื้อตัวนี้นะครับ บางครั้งก็เก็บไว้ เก็บไว้เพื่อเอาไป ซื้อพวกนี้นะครับ นี่ เอาไปอัพประทับ ล่าสัตว์ แต้มพวกนี้นานๆจะมาทีนะครับนานๆจะมาทีตรงนี้ แต่ว่า ยังไงก็เก็บไปซื้อตัวนี้ครับ นี่ตัวนี้ หินผลึกหินวิญญาณแสงอรุณแล้วก็ ถ้าแต้มตัวนี้มันเหลือแล้วดูทรงว่าเออมันน่าจะ ยังไม่หมดง่าย เราก็จะซื้อตรงนี้ด้วยแต่ถ้าดูแล้วเฮ้ยเหมือนกับว่าแต้มนี้มันไม่ได้ถูกฟื้นฟูเลยถ้าทานจะกว่าจะได้อีกนาน ก็จะไม่ซื้อครับจะเก็บไว้ซื้อแค่อันนี้ครับ ตัวนี้เลยแค่ตัวเดียวแล้วก็อันนี้ เผื่อแบบเผื่อขาดนิดๆตัวนี้ใช้แค่สองอันนี้พอ นี่เงินไม่ซื้อครับ ร้านโรงเรียน ร้านโรงเรียนมันจะได้จากการที่เราไปประลองโรงเรียนแล้วแต่ว่าอยู่ลีกไหนนะครับแต่ไม่ว่าจะอยู่ลีกไหนก็ตามผมจะเก็บมาซื้อ ตัวนี้พวกตัวเหล่านี้ครับตอนนี้กำลังทำหมาหงจิ้นอยู่ ประเดี๋ยวหมาหงจิ้นสิบห้า สิบหกดาวอ่าสิบห้าดาว ผมก็มาเยี่ยกวนต่อนะครับแต่แต่นะแต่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  แต่มันมันจะมีบางทีที่เราจะตัดสินใจในการ ในการทำอาวุธเทพครับอย่างเช่นแบบนี้ใช่ไหม เนี่ยอย่างเงี้ย ก็จะมี นะถ้าผมถ้าเกิดว่าผมจะชูโรงตรงนี้ ผมก็ต้องทำ หมาหงจิ้นสิบห้าดาว แล้วก็ อาจจะกระโดดไปตู้กูป๋อก่อน นะครับแล้วก็ไปทำตัวนี้ต่อเพื่อเน้นเอาตามจิตอาวุธครับ แล้วแต่นะแล้วแต่นะใครจะโฟกัสตรงไหนก็ได้นะครับ อันนี้ผมชี้เป็นแนวไว้เฉยๆ โรงเรียนอ่าต่อไปเป็นร้านความสนิทครับ ร้านความสนิทก็คือจากคู่ของเราอ่ะจากคู่เพื่อนคู่แฟนคู่ผัวเมียอะไรก็แล้วไปแล้วแล้วแต่นะได้มาปั๊บเอาตู้กูป๋อให้หมดไปก่อนเสร็จแล้วตัวนี้ครับซื้อทุกสัปดาห์ เครื่องตรวจจับวัสดุตัวนี้เนี่ยเอาไว้ คุยหาของ เสร็จแล้วพอซื้อตัวนี้ปั๊บมันจะมันใกล้จะหมดละ ถ้ามันใกล้จะหมดก็อย่าเพิ่งทำอะไรแต่ถ้ามันเหลือๆซื้อเหยื่อต่อครับเอาไปตกปลา แค่นี้แล้วถ้าถึงจุดหนึ่งมันเหลือมาก ก็นี่ครับ ผลึกสุ่มหายากเอาไปเสริมต่อ สนิทต่อไปร้านทีมร้านทีม ทำให้เยอะที่สุดแล้วก็ซื้อแค่นี้ครับมีแค่สิ่งเดียวที่ซื้อจากตัวนี้เท่านั้นเป็นเพราะว่า เงินเรามันจะมีจุดหนึ่งครับที่ตอนเราพัฒนาตัวละครเรามากๆ เช่นถลุงมากๆล้างมากๆสุ่มออฟมากๆจะล้างที่ไหนก็ได้ล้างการ์ดล้างอะไรช่างเราจะเสียเงินเยอะมากครับการที่เรามีแต้มทีมเยอะเราเอามาเหมาซื้ออันนี้ ช่วงที่เงินขาดมือเงินเราจะกลับมามีอีกครั้งครับ ร้านความทรงจำไม่มีอะไร ร้านสัญญา ร้านสัญญาตัวนี้ผมจะซื้อตัวนี้ นะครับแค่ตัวนี้ แล้วก็ดูว่าอะไรขาดตามสภาพครับตามสภาพส่วนใหญ่ซื้อตัวนี้ก่อนแล้วก็บางทีก็เอาทรายกำหนดเงาบางทีก็ตรงนี้ด้วย บางทีก็จะไปซื้อพวกอ่านี่ตัวนี้วัสดุสกัดอันนี้เพื่อเอาไปสกัดครับ ของขวัญซิ่วหรือว่าตาหยกครับ ตาหยกตัวนี้ เอาแล้วก็เกล็ดรอยบาดแผลครับ ตัวนี้มันจะมีบางอย่างที่ไม่ซื้อผมก็ไม่ซื้อนะเนี่ยตัวนี้ อย่างอย่างพวกนี้ตาหยกมังกรเนี่ยบางทีก็ซื้อบางทีก็ไม่ซื้อครับ <laughs> แต่ว่าจิตครบครันเนี่ยน่าน่าจะถาวรนะซื้อไปก่อนจะได้มาสี่อันครับ ร้านวิญญาณยุทธอันนี้ยังผมยังไม่ได้ซื้ออะไรพวกนี้ยังไม่มีอะไรที่ผมอยากซื้อ ร้านประทับ ก็ยังไม่มีครับต่อมาเป็นร้านฟาร์ม ร้านฟาร์มจะซื้อเกลือครับเกลือกับพริก เกลือกับพริกครับใช้เยอะมาก อ้าวโดนดึงไปแล้ว เดี๋ยวหน้าน้องมันน่าจะเอาไปเล่นมั้ง อืม น่าจะดึงไป อ่ะต่อไปร้านเติบโตครับเราทับคริสตัลนะครับแก่นสายพีแล้วก็คริสตัลสังเวชตัวนี้ใช้พวกนี้ซื้อ ก็ซื้อหมดทุกสัปดาห์ครับตัวนี้ ที่เหลือไม่มีแล้วหมดแล้วครับประมาณนี้นะสำหรับใครที่คิดว่าเอ๊ะ จะตุนอะไรดีเออบางทีบางทีไม่รู้จะพัฒนาตัวละครไปทางไหนไง ก็เลยซื้อตุนไว้ก่อน ตัวนี้ก็จะเป็นคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางที่ทำได้ดีนะครับไอ้ ที่ แหมจะพูดทำได้ดีก็อะไรอยู่ก็พูดว่านี่จะเป็นแนวทางที่เออให้รู้ว่าเราจะทำอะไรต่อไปดี ซื้อตุนไว้ก่อนแค่นั้นแหละ งั้นก็ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมกัน แจ้งข่าวเรื่องนี้อีกนิดนึง อ ของเติมเงินกับ จอห์นชาวไร่นะครับตอนนี้น้องเขาบอกว่าให้กลับไปใช้แบบเดิมก็คือ พอเข้าไปคุยกับ พนักงานแล้วก็บอกว่ามาจากเพจ Bpeun TH แล้วเขาจะให้ราคาส่งมาอีกทีนึงคือแต่ก่อนเขายกเลิกระบบนี้ไปแล้วให้ไปใช้ Line ราคาส่งแทน แต่ว่าน้องเขาพิจารณาแล้วว่าแบบเดิมดีกว่าก็เลยกลับไปใช้แบบเดิมนะ ส่วน Line ก็เหมือนเดิมนะครับใต้คลิปผม @parnro หรือไม่ใช้ซื้อ Facebook ก็ได้ส่วนถ้าใครเล่นเล่นกับเว็บอะตอนนี้พวก คิว อาร์ code ตอนสแกนอะ คิว อาร์ code ตอนสแกนอะมันจะช้า แล้วก็บางทีก็ไม่ผ่านแต่ถ้าเติมผ่าน J Credit ก็ผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับฝากด้วยแล้วกัน งั้นก็ขอบคุณท่านที่ตามชมกัน พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ